สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโรงการดูดวง เย้ โอ้โห อีกเดือนเดียวนะคะ ก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ ตั้งจิตตั้งใจกันดีๆเนาะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง หรือกดหัวใจแถวๆนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเอฟคุณสีกันแบบสุดๆนะคะ ก็สามารถติดตามที่เพจดูดวงกับคเณชาพันล้าน หน้าเพจก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกฝากช่องทางหนึ่งนะคะ ช่องทาง ที ที นะคะ แอปดำนะคะ หน้าช่องทางก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ หน้ามนคนงามนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีจ้า มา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 ต่อเลยจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบไหน เดือนธันวาจะเปรี้ยงปังปังโปริเย่แบบไหนนะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ตั้งจิตอยู่ที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะ ท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะ ตั้งจิตตั้งใจเนาะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบเป็นตัวแทนของคนที่เกิดวันจันทร์นะจ๊ะ ว้าว จันทร์แรกจ้า จันทร์สองจ้า อาจันทร์ที่สาม ตื่นเต้นละสิ สุดท้ายสุดท้ายอ่ะใบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดือนธันวาคนเกิดวันจันทร์จะเป็นในทิศทางแบบไหนนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนธันวาได้แก่ วันจันทร์ใบแรกจะ โอ้โห เก้าดาบ ความเครียดเข้าครอบงำอีกแล้วจ้า สิบไม้เท้าก็ยังดีงานยังเด่นนะจ๊ะ หนึ่งไม้เท้าจ้า คิดอะไรลงมือทำนะคะ โอ้แปดไม้เท้าค่ะ งานดีแฮะ วันจันทร์งานดีแฮะ วันจันทร์งานมาดีแฮะ สุดท้าย เงินไหมปุ๊บ โอ้เก้าถ้วย ถือว่าโอเคนะจ๊ะ จากไพ่ห้าใบนี้นะคะ จากไพ่ห้าใบนี้นะคะ คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คนที่เกิดวันจันทร์ คุณเอาไป คุณเอาไป หกคะแนน ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่เกิดวันจันทร์การเงินก็ถือว่าโอเคอยู่ การงานเด่นมากกอไก่ละล้านตัว แต่เรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ยังไงก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวฝน เดี๋ยวพายุ เดี๋ยวหนาว ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงความชื้นสัมผัสจะเข้าเสร็จแล้วเชื้อโรคหรือแบคทีเรียก็จะทำการเจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าเป็นอุณหภูมิที่แบคทีเรียรู้สึกล้านลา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 นะคะ ยังไงก็ระวังกันด้วยเนาะ เดี๋ยวเอาไพ่สุขภาพมาก่อนดีกว่า สำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณมาติดไพ่เก้าดาบ ไพ่เก้าดาบคือไพ่ของการเครียดคิดมาก และที่สำคัญคิดไปเองจ้า เอะอะก็คิด เอะอะก็นู่น เอะอะก็นี่ เอะอะก็นั่น แต่สุดท้ายเจ๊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 อะคิดไปเองเด้อ อะไรที่ยังไม่เกิด no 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 อย่าเพิ่งไปคิด โห เขาเรียกว่าอยู่แค่กรุงเทพคิดไปถึงเชียงใหม่แล้วจะกลับมากลับมากลับมาเด้อ เช่นบางคนแฟนหายไปสองชั่วโมง โอ้ยไปนู่นไปนี่ไปนั่น โอ้โห เขาอาจจะแบตหมดหรือติดงานประชุมแบบด่วนก็ได้นะคะ บางทีก็ต้องไว้ใจคนรักกับคุณบ้างนะจ๊ะ ไว้ใจคนรักกับเขาบ้างนะจ๊ะคุณจ๋า รวมถึงนะคะ อย่างที่อาจารย์เอ่ยมานะคะ ว่าระวังเรื่องสุขภาพ เพราะว่าจะปลายฝนต้นหนาวหรือหนาวหรือฝนหรือแดดมาทุกฤดูเลยจ้า โอ้โห พฤศจิกาธันวานี้บอกเลยว่ามาทุกฤดูเลยจ้า คนเกิดวันจันทร์ต้องรักษาสุขภาพและจุจุจุโควิดเนี่ยเริ่มมาอีกแล้ว มาแบบเงียบๆ มาแบบไม่บอกใครแต่ระบาดแล้วนะ ระวังกันด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เตือนด้วยความหวังดีนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือแมสใส่กันด้วยนะจ๊ะ แต่ถ้าตัดบริบทของสุขภาพทิ้งปุ๊บ เอาสามใบนี้มาก่อนดีกว่า ถ้าตัดบริบทสุขภาพปุ๊บ ไพ่งานงานงานเงินเงินเงินขึ้นแบบดีมากกอไก่ละลันตัว อย่างแรกหนึ่งไม้เท้าตัวนี้ ถ้าใครเกิดวันจันทร์แล้วกำลังลังเล อุ๊ย ปีใหม่จะได้ค้าขายไหม ปีใหม่จะค้าขายดีไหม ปีใหม่จะทำนู่นทำนี่มาไหม ไม่ต้องคิดอย่างที่อาจารย์บอกแต่แต่ละวันว่าคิดแล้วลงมือจะพี่จ๋า จะให้รอไปทำไม เงินธันวาได้ธันวา ถ้าลงมือมกราได้มกราแล้วรีบลงมือรีบทำดีกว่าไหม เพราะอย่างที่บอกว่าประชากรไทยมีเท่าไหร่ เจ็ดสิบกว่าล้านล้านคน โห ไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เราคิดได้ คนอื่นเขาก็คิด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 เหมือนกัน แต่พอเขาลงมือทำก่อน อ่า ปัดหน้าเคปปึ๊บ เราก็เสียความรู้สึกตรงเนี้ย คิดแล้วต้องรีบกระทำเด้อ แล้วพอคิดแล้วกระทำปุ๊บ คุณจะได้ไพ่แปดไม้เท้าคือ ประชาชนหรือการตลาดหรือคนรอบๆข้างท่านให้ความสนับสนุน เมื่อก่อนโอ้โหไม่เคยคุยกับเราเลยเว้ย พอเราค้าขายปุ๊บเดินมาคุยกับเราเขาเรียกว่ามี อะไรนะ มีวุฒิมนุษยสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์เนาะ เราจะวุฒิทำไมเนาะ มีความมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลรอบๆข้างดีขึ้น และแก้เคล็ดนิดนึงนะจ๊ะ ใครที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็เปลี่ยนบ้างนะจ๊ะ ไม่ต้องบอกอืมเอารูปพระเจ้าหาว สามสี่ ปีมาลงนะจ๊ะ เปลี่ยนบ้างนะพี่นะ เดี๋ยวจะกลายเป็นไม่ตรงปก ตรงเนี้ยต้องระวังนะจ๊ะ รวมถึงนะคะไพ่สิบไม้เท้าบอกก่อนว่าปีนี้นะคะ ถ้าท่านหวังโบนัสหรือว่า incentive นะคะ บอกได้เลยว่าสมันนี่มันนี่ได้แน่นอน อาจารย์สั้นฟันตรงชบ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 แบบสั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 บ รวมถึงนะคะถ้าท่านอยากจะติดชาร์ตหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะหน้างานนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงลักษณะตำแหน่งบอกได้เลยนะคะว่าคุณเตรียมตัวที่จะได้รับการโปรโมท จาก supervisor เป็นแผนกเป็นฝ่ายเป็น จี เอ็ม เป็น เอ็ม วี พี ต่างๆนานาค่ะตัวนี้เกิดขึ้นกับตัวท่านเองนะคะยินดีล่วงหน้า Congratulation นะคะและพอหน้าที่การงานดีเด่นปุ๊บได้ไพ่เก้าถ้วยคืออะไรเงินเดือนขึ้นความน่าเชื่อถือขึ้น ความที่ทุกคนเคารพขึ้นไปไหนมาไหนใครๆก็รู้จักขึ้นไปไหนมาไหนใครๆก็ให้ความต้อนรับเกิดขึ้นเขาเรียกว่าเป็นไพ่ของคนเปย์เป็นไพ่ของการเป็นเศรษฐีนีและเป็นไพ่ของการที่คุณกำลังจะปุบปับรับโชคเพราะที่ผ่านมาต้องบอกว่าตลอดทั้งปีหกห้านี้คนเกิดวันจันทร์เหนื่อยเหนื่อยไม่ว่าจะเหนื่อยเรื่องความรักบริวาร คนรอบๆข้างเหนื่อยกับความคิดตัวเอง ที่สำคัญชอบอบูรินจี้ตัวเองคิดว่าตัวเองทำไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นคิดว่าใครๆก็ไม่อวยหรือว่าไม่ยินดีปรีดาแต่คุณคิดผิดเขาอวยคุณเขาดูความสำเร็จของคุณแต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้เดินมาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันยินดีกับเธอนะแต่ในใจลึกๆเขาก็ปลาบปลื้มตัวคุณอยู่ก็เป็นได้นะจ๊ะอย่าคิดลบอย่าคิดลบคิดบวกเข้าไว้เด้อจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ signature ในการทำบุญนะคะให้คุณไปไหว้พระประจำวันเกิดหรือใครอยากไปกทมกรุงเทพนะคะก็เข้าไปไหว้พระธาตุนะคะหรือว่าพระแก้วก็ได้นะคะหรือใครอยากจะเดินทางไปทางเหนือก็ไหว้พระธาตุประจำวันเกิดตัวเองหรือพระธาตุที่ตัวเองเคารพบูชาก็ได้อย่างส่วนตัวอาจารย์อาจารย์เคารพองค์พระธาตุพนมมากบอกเลยว่ามากกว่าไก่ละล้านตัวองค์พระธาตุที่วัดผาซ่อนแก้วเนี่ยก็จะเคารพมากๆมากๆเลยค่ะคุณก็เดินทางไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะหรือว่าใครอยากจะรอวันรอวันก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะคนเกิดวันจันทร์จ๋าปลายเดือนมกรานะคะก็เขาคิชฌกูฏเปิดแล้วนะคะก็มาเที่ยวกันได้นะคะวันนี้ก็ไปกันก่อนนะคะขอให้คนเกิดวันจันทร์ Lucky in Game Lucky in Love แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพเมาไม่ขับนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะบ๊ายบายวันจันทร์ดีเด้อ